กิวหมายเลขหนึ่งครับกิวหมายเลขหนึ่งยัดใส่ยัดใส่ครับผมโบบาสหมายเลขหนึ่งบาสกิวนะสูน้ำแตกน้ำแตกอย่าบีบน้ำอย่าบีบน้ำน้ำแตกน้ำแตก หมายเลขสามครับหมายเลขสามห้วยหลวงใส่เหมือนกันครับผม โอ้แซมเก่าครับดูแซมเก่ามาถึงกินถึงห้างเถอะนะเพิร์ดไตเติ้ลไตเติ้ลบันซันไตเติ้ลบันซันเอายัดใส่เอายัดใส่เอายัดใส่อุ้ยแต่แต่แต่หักเหมือนหักเหมือนกูแล้ว กำพลครับกำพลกำพลครับผม กำพลว่าไงครับผม วิเสียนที่นะวิเสียนที่ บาดบ่มีเวลาเบาเอาแล้วไก่บนแล้วเลี้ยงสี่ตอนครับเลี้ยงสี่ตอนเลี้ยงสี่ตอนยัดใส่ยัดใส่โอ้แบบนี้ไปแบบ slow life ครับไปแบบ slow life อ้าว บานมาเลียอะไรแต่บาละโอ้ยกินมาส้มหุ่นไหนสู ออกกัดออกกัดสู้สู้ออกกัดสู้สู้ออกกัดสู้สู้ บาด ไตเติ้ลโอ้ยเป็นเป็นคนหรือเป็นหมูนี่นะโอ้ยมึงอยู่อาญากันเนี่ยโอ้ยเป็นกินหรือเป็นหักนี่สู้เดือกินหักโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเป็นลูกกูได้ แซมเก่าครับแซมเก่าแซมเก่าแซมเก่าบาดหมดแล้วบาดหมดแล้ว โอ้โห บาดหมู่สองบ้านโป่งเบี้ยตามมาด้วย ตามมาด้วยหมู่เท่าไหร่ครับนี่นะ เรากินน้ำครับกินน้ำ อันนี้ที่สองครับที่สองที่สองครับผมที่สอง แชมป์เก่าแชมป์เก่าสงสัยปีนี้ไม่รอดครับผมทั้งกินทั้งหากเลยโอ้ยโอ้ยมาเด้อคุณระยะกินบักขนาดนำเราวัดเต็มตัวหิมะเลี้ยได้อยู่มากินซอยเราได้ปะโอ้ยเราย้ำไปให้เรียบร้อยแล้วนี่มามาเรื่องลงซื้อๆเราย้ำให้เรียบร้อยแล้วคุณนะโอ้ยถึงบีบถึงกัดตายกูตายลูกกูนะตายกูตายตายกูตายยอกลงยอกลงยอกลงโอ้ยตายกูตาย มาไหนไตเติ้ลเซฟเก่าครับไตเติ้ลเซฟเก่าไตเติ้ลเซฟเก่าบ่ตายมือนี้สิตายมือไหนสู้บ่สู้บ่สู้บ่ ไม่สู้ และแล้ว ผู้ชนะก็คือบาสจากห้วยลงไทรหมายเลขสองตบมือสวด
หมายเลขหนึ่งค่ะหมู่ที่สอง
โอ้หมายเลขหนึ่งหมู่ที่สองครับหมายเลขหนึ่งหมู่ที่สองบาสจากห้วยลักหลวงไทรชนะเลิศครับผม และแล้วไตเติ้ลก็เสียแชมป์ไปในปีหกแปดปีหกเก้าเขาจะมาทวงแชมป์ใหม่ครับผม ปีนี้ทั้งกินทั้งหากเลยครับผมโอ้ยโว้ยพอโมมั่นใจว่าเป็นบักขนาดเป็นขี้ในสู้ <laughs> ก็ล้างมือใส่เรียบร้อย แน่นอนขนาดครับผม นี่คือการแข่งขันกินสับปะรดครับผม